ปวดประจำเดือนเป็นอาการที่พบได้บ่อยและเป็นปัญหาของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ในช่วงที่มีประจำเดือน บางคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้หญิง แต่หากปวดรุนแรงและปวดเป็นระยะเวลานานที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ เรามาเรียนรู้กันค่ะว่าปวดประจำเดือนแบบไหนที่เรียกว่าปกติหรือว่าเรียกว่าเกิดความผิดปกติขึ้น ดังต่อไปนี้ ปวดประจำเดือน ส่วนใหญ่มักเริ่มปวดก่อนมีประจำเดือน หนึ่งถึงสอง วัน และระหว่างมีประจำเดือนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรก หลังจากนั้นอาการก็จะหายไปเอง โดยอาการปวดจะเริ่มมีตั้งแต่ปวดเล็กน้อยแบบปวดหน่วงๆ ปวดเกร็ง ไปจนถึงปวดท้องน้อยขั้นรุนแรง และอาจมีอาการปวดอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น ปวดหลังด้านล่าง ปวดทั่วท้อง หรือปวดท้องเฉพาะจุดอย่างปวดด้านซ้าย ปวดตรงกลาง หรือปวดท้องขวาล่าง บางรายก็มีอาการท้องเสีย ท้องผูก ท้องอืด คลื่นไส้อาเจียน มีไข้ เหงื่อออก เวียนหัว หรือปวดศีรษะ การปวดประจำเดือนสามารถแบ่งสาเหตุที่แตกต่างกันออกไปได้เป็นสองแบบ คือแบบปฐมภูมิ และแบบทุติยภูมิ ดังนี้ หนึ่ง แบบปฐมภูมิ เป็นอาการปวดที่พบได้ทั่วไป เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกผลิตสารโพสตาแกลนดิน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมน ทำให้กล้ามเนื้อมดลูกบีบตัวและหดเกร็ง เพื่อนำไข่ที่ไม่มีอสุจิมาผสมในบริเวณเยื่อบุโพรงมดลูกให้หลุดออกมาให้หมด ในช่วงที่กำลังมีประจำเดือน โดยหากมีสารโพสตาแกลนดินนี้มากเกินไป อาการปวดท้องก็จะรุนแรงมากขึ้น สอง แบบทุติยภูมิเป็นอาการปวดที่มีสาเหตุมาจากภาวะผิดปกติแทรกซ้อนที่มดลูกหรือระบบเจริญพันธุ์ต่างๆ อย่างเช่น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นต้น สำหรับผู้หญิงคนไหนสังเกตตัวเองว่ามีอาการปวดประจำเดือนแบบนี้ไหนนาทีควรพบแพทย์ อย่างเช่น รับประทานยาแก้ปวดแล้วแต่ยังไม่หายปวด อาการปวดประจำเดือนเป็นมากขึ้น และมีผลต่อการทำกิจวัตรประจำวัน การมีเลือดประจำเดือนไหลออกมามากกว่าปกติ โดยต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อย เกือบทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง รู้สึกปวดท้องน้อยถึงแม้ไม่มีประจำเดือนก็ตาม อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอันตรายที่ร้ายแรงกว่าอาการปวดประจำเดือนทั่วไป ดังนั้นหากมีภาวะดังกล่าว ต้องได้รับการตรวจและรักษาเพิ่มเติมโดยแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลค่ะ อย่างไรก็ตามเราสามารถดูแลรักษาตัวเองและบรรเทาอาการปวดประจำเดือนไม่รุนแรงเบื้องต้นได้ โดยการรับประทานยาแก้ปวดร่วมด้วย เช่น ยาพาราเซตามอล หรือยาแก้ปวดที่มีฤทธิ์ต้าน